ก็ สวัสดีนะคะ มาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ วันนี้ ช่องเจ๊เมย์สายเสมอนะคะ วันนี้พี่เอทำอะไรอะวันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเอา เครื่องนะครับ เครื่อง เอาใส่บางนาโน่นนะบางนา
ใส่
วันนี้จะไปลองกันเลย
เอาเอา
อุ้ย
เอาเครื่องอนโนตมาใส่ตัวบางนา
ใช่ เอาเครื่องตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้ใส่บางนานี้ เราจะไปลอง
ก็ใช่
ไปลองอ่าโค้งนะครับ เพราะว่าตอนแรกว่าจะเอาตัวนู้นไปลองฮิโนต้านั่นน่ะ เฮ้ย
นะคะ
ท่อจานเต๋าเอาไปยังไม่มาคืนเลย
อ๋อไม่มีท่อ
ไม่มีท่อที่เกียจถอดตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะยกใส่บางนาตัวนู้น จะได้รู้กันนะครับวันนี้ สิ่งที่ทุกคนรอคอย เนี่ยโม้อีกแกพี่เอเนี่ย เขาคอยหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs>
โม้ตลอดอ่ะ
เขาอาจจะคอยดูอยู่ก็ได้
ก็คอยดูหรือเปล่าอาจจะดูนะ ก็น่าจะดูแหละโม้เข้าข้างตัวเอง เดี๋ยวผมถอดไอ้กองไปล้างแป๊บนึงผม อ่าฝากเตือนด้วยนะครับทุกคน ไอ้นี่นะครับ เนี่ยเนี่ย พยายามดูดูด้วยนะครับบางทีขี้ฝุ่นมันเข้าขี้โคลนนะ ช่างแนะนำมาว่า ให้เราคอยดูเรื่อยๆนะครับ บางทีขี้โคลนมันเข้าไปอย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจฮะมันพาเครื่องหลวมได้ ของผมก็ลืมดูไปอยู่สองสามเที่ยวมันเหมือนจะควันโชยๆหน่อยๆนะ เพราะเครื่องใช้งานตลอดอยู่กับขี้ดินขี้โคลนนะครับ
วันนี้พี่เอจะเอา แม่มะเขือม่วง
อ่ามะเขือม่วง
ไปลอง
เขาเรียกอะไรไม่รู้
<laughs>
แม่นางผมชื่อมะเขือม่วงนะครับ เรียกตามกันไปมั่วซั่วไปหมด เดี๋ยวถอดกองมาล้างก่อนนะไม่แน่ใจว่าขี้โคลนน่าจะเข้าหรือเปล่าผมว่ามันน่าจะเข้าแหละ อ่า ถ้าถอดกับโครงมันถอดยากให้ถอดงี้ดีกว่า วันนี้ทำมาจากอู่พี่แดงนะครับ พี่แดงอยู่ชัยนาท ให้ดูเนี่ยดูฝั่งโน้นดูให้ทั่วๆแล้ว มันก็เดินหมุน
นี่นะคะพี่เอก็กำลังจะแกะ
แต่ถ้อยดี
ถ้อยดีไปล้างใช่ไหม
อืมไม่แน่ใจว่าขี้โคลนมันเข้าหรือเปล่าโอ้ไม่มีนะครับทุกคน
เอี่ยม
อ่ะมันเอี่ยมนะครับตอนแรกเลยผมคิดว่านี่นี่สังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับถ้ามันมีขี้โคลนเข้าเนี่ยมาดูใกล้ๆสิ เนี่ยมันจะอุ้ยมันจะเป็นขี้โคลนมันจะมาขังอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้ไม่มีนะฮะเอี่ยมนี่นะ ก็เคยเครื่องตัวเก่าผมนะครับที่ว่าใส่กองเปลือยแล้วขี้โคลนมันเข้านะมันมากองอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะครับเนี่ยแต่อันนี้ไม่มีนะครับเอี่ยมนี่ แต่ว่าขี้โคลนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอดดู ผมเห็นมันมีตรงนี้ไง ผมคิดว่าขี้โคลนน่าจะเข้าอะแหละ ความจริงอะนะก็เลยถอดดูนะครับเช็คไว้ก่อน เรื่องของเรื่องนะครับ มาดูใกล้ๆอย่างนี้ร้อน นี่คืออย่างนี้เลยร้อน ก็จุดไฟแล้วก็ให้เมียไปยืนหลังกองไฟ สาระสาระอันนี้สาระนะครับ
พยายามให้ให้เดินไปนู่นนะกองไฟนะ
ให้กองไฟ
ให้ถอยหลังลงกองไฟอย่างเดียวเลยนะน่ะ
เออ นี่ทุกคนนี่นะครับที่ผมถอดดูนะ นี่นะครับผมเห็นมันเปื้อนตรงนี้นะครับนี่ นี่นะนี่ เห็นไหม
เห็นเห็น
อ่านี่นะครับ เนี่ยผมคิดว่ามันเข้านะครับมันก็อาจจะมีมั่งนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่เข้านี่ในในกระป๋องเนี่ยดูในกระป๋องนี่ผมให้ดูในกระป๋องนะครับนี่ นี่นะครับ
นิดหน่อย
อืมโอ้ หน่อยไงเนี่ย ถ้าพังอีกขายเรื่องซื้อเครื่องใหม่เลยนะ แล้วผมไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเอาชุดนี้ไปล้างก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาประกอบใส่แล้วก็ยกเทิร์นเลย อย่างที่บอก พยายามเช็คดูหน่อยนะครับกองเปลือย เดี๋ยวผมไปล้างก่อนนะครับ ใส่แหวนกันเลยอ่ะ
รุ่นแรกไง
ไปปุ๊บ
หนูก็รุ่นแรก
วิ่งกลับบ้านเลย
ไหน
นั่งอยู่ในรถไม่ร้อนเหรอนะ
อ๋อมีมีรุ่นเงินก็เป็นรุ่นนี้ไง
แต่ทำบาปแม่รุ่นเล็กเนี่ย
ไปหาปลาหายนะ
แบน
ไม่หายนี่รัดอยู่นี่
แหน
ฝาแบน
แล้วเราจะเอาออก
ทำอะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะเอาไปลองไง
ไม่ต้องอะไรหรอไม่ต้องหมุนเหรอดึงเชือก
เดี๋ยวนะ
เพราะว่า
เอฟ ซี อยากรู้ว่ามันเล่นขนาดไหน
มันแล่นมันแล่น
อ๋อ
มันแล่น
มันแล่นนะมันแล่น
มันเล่นขนาดไหน
มันแล่นขนาดไหน
เขาอยากฮู้
เขาอยากฮู้ว่า มันแล่น
ไอ้ไอ้ลาวสุรินมาเนี่ย
ยกเทิร์นมาแล้วนะคะ เทิร์นบางนา
บางนา
เดี๋ยวเจอคำแม่ไอ้อะไรบุรีรัมย์
คอมแม่ก็ คอมแม่ก็มา
<laughs>
พูดได้อยู่ปะ
จุงกระเนียงบังประอมตุกเนี่ย
นี
นั่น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 
่
ได้แค่นั้นแหละ
ไปแค่นั้น
เนียง
เนียงโอย
ผมบอกแล้วอย่าไปอยู่พิจิตรมากมันลืมหมด
บองบอง
บองบองปลาร้าบองนะ
อ่าบองบองปลาบองอะไรนี่แหละ
นะเมียผมพูดลาวใส่ฟังไม่รู้เรื่องนะ
อ๋อปลาไง
เมียผมไทย
อ่าไหนบอกแม่
อ่าเมื่อกี้บอกแม่
เอ้ยแม่ ผิด อันนี้เอาแล้วลูกเดิมไปไหนแล้วอยู่ข้างบ้าน
ร้อนนะพี่
ฮะ
เนี่ย
หาลมไป
เดี๋ยวที่ใส่นี่ก่อน ว่า ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะไปลอง
ทางนี้ได้ยังอ่ะ
ไปลองวิ่งให้ทุกคนดู ส่วนตัวเนี้ยส่วนตัวเนี้ยเดี๋ยวเอาฮิโนต้ายกเธอแล้วก็ไปไถนา
โน้จริง
เอาฮิโนต้าเทิร์นโครงตานก
อืม
อันนี้ย่ำตาม
อืม
ส่วนอันนี้ มะเขือม่วงพีเอนะ
กดหางลงนะ
เทิร์นบางนา
มันจะไหลไปไหมนะ
ไม่ไหล
เสียงใครเอารถออกวะ
เออพี่เดี๋ยวสีทะลอกโอ
โอ้
้ เดี๋ยวสี เจ็บปวด
สีถลอกไม่ได้นะ
ใครดีเอกเอก โอ้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นครูไว้ฝั่งโน้นครู
ตาเร็วๆดิ
ฝั่งนี้ยังไม่ติดเครื่องเลย
ดึงออกไปอย่าทีทะเลาะ
ทางโน้นขู่แล้วเห็นไหมน่ะ
โอ้ยเกิน
จะลอกมาแล้วสีทางเนี้ย
ไปลอกลอกไข่เนี่ย
เราก็ซื้อใหม่
เดี๋ยวเราเอาขามากลับบ้านกันนะ
ขากลับบ้านเนี้ยเขาขนมาจากพิจิตรเนี่ยขาเนี่ยขนมาจาก
ขาพี่สันเนี่ยนะ
ขาผมนะเนี่ย
บ้าไง
ใช่
บอกช่างสมคิดบอกโอ้ขายคน
สมคิดบอกว่าอะไรก็ขาย
ขายคนไม่มีประโยชน์เลย
เออเขาพูดอยู่วันนั้นผมจำได้พี่
ไม่มีประโยชน์ยังไงก็ใช้อยู่เนาะนี่
ขายคนไม่มีประโยชน์
แล้วโอ้โหใครตั้งขาลอกเนี่ย
คนมีประโยชน์เยอะ สมคิด ถึงก็นอนไม่หลับมาเป็นเครื่องยนต์
พี่สันไม่ต้องใช้แล้วต้นมะม่วง
อืมต้นมะม่วงเย็นด้วย
ใครใส่สะพานให้กันอย่างนี้เนี่ย
ทำไม
ใส่เอียงข้าง
ร้อนเนาะ
มันไม่ตรง
ดิฉันดำหมด
โอ้โห น้ำหมด
พี่สันบอกว่ากลัวดำนะคะเดี๋ยวเข้าล่มแป๊บหนึ่งนุ่น <laughs>
กลัวดำใช้คำว่ากลัวดำ
สู้แดดไม่ไหว
เอาหัวนี่พอ
พี่เอรับ
ล็อกเลย
ไอ้คนนี้โทรมาด้วยเนี่ย
ใครอ่ะ
จะมีใครล่ะ เอฟซีพี่อ่ะ
เด็กนรก
เด็กนรก
เด็กเว้นนะ
เด็กนะใช่วะ
เด็กเวียนเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ ไม่ไม่ใช่ครับเบอร์โทรมันอยู่ในคลิปนะพี่
อยากได้คู่ไหนอีกอะล้ออ่ะ โอ้ยังไม่เคยลงน้ำสักแกกเลย
ให้ลงก่อนเลย
เดี๋ยวสิ
ใจเย็นเย็นจิ
มาผมจะผ่านพันแล้วพวกเนี้ย
อันนั้นมันไม่ใช่แมวพันธุ์หรอกอันนี้มันพันธุ์อะไร
พี่ครับอะไรเงี้ย
แน่เดี๋ยวจะขายของอันนี้เน่เพ นี่
เก่งเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
เออไหนอีคู่นั้นน่ะ
อาเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มาเอาสักทีเนี่ยเดี๋ยวจะขายให้หมดเลยเนี่ย
บ้านเขาอยู่ไง
บ้านอยู่เมืองเก่า แสดงว่ามาทำเพื่อพี่ไกลเลย
กำลังช่วยกันขันน็อตอยู่นะคะ
ปีหน้าเราก็มาหากินอยู่พีเอแล้ว
ได้
ได้หรอ
ได้พี่รับหมด
พูดจริงอ่ะ
จริง
พี่เห็นพวกผมทำงานพี่จะบอกเฮ้ยมึงเข้าร่มกันเถอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยหยุด
ไม่เคยหยุดที่จะออกจากร่มเลย
นี่พูดถูกไหมเนี่ย
ที่พี่โทรไปอะไรอะอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไง
แล้วก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยมึงเลยมึงจะลงกันแล้วพี่เอเด็กเขาพูดเลยพี่แต่เมื่อวานเนี่ย
อะไร
ผมนั่งอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวกัน
อ่า
แล้วพวกหนูเมื่อไรจะทำกันแล้ว
บอกให้ไปเรื่องก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินตอนเที่ยงบ่ายโมงเนี่ย
บ้าไหม
เสียดายเนาะมันน่าจะ
เฉพาะหัวนะ
สวยๆเนาะมานี่แล้ว
เท่าไหร่นะราคาตัวเนี้ย
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ไปขายให้น้องนิกห้าหมื่น
ไม่บอกอยู่ไอ้ตัวอยู่บ้าน
เพราะว่าเราทำมาเยอะ
ปล่อยมีลูก
สมคิดต้องยอมแพ้พี่เอก็เพราะเครื่องตัวนี้แหละบ้า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ดูนะขอสักตัว
อะไร
สมคิดอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ
เอออะไรเพราะว่าเดี๋ยวราคาคุยพี่เอไม่เยอะจริง
พี่เอนอนไม่หลับสมคิดอยู่ไม่เป็นสุข
เดี๋ยวเครื่องมาทำอะไรแล้วครับพี่เอโอ้โหปวดประสาทก็ไปทั่วหมด
เอ๊ะมีน้ำเปล่า ระวังหมานะ
หลังไข่น็อตอยู่นะครับ
ระวังน้องจิ๋ม
กัดหมากัด
ฮะ อะไรนะ
เอ็งกดวิดีโอ
เอ้ย
ไม่ยอมไหนทีอ่ะ
อ่ะถ่ายแล้วมามา
อ่ะอะไรอ่ะ
อ่าก็โอเคนะครับ เอาบึ้ด โอ้
ง่ายใช่ล่ะ
ฮะ
ทำไมมันติดง่ายใช่ล่ะ
เอ้าของมันดีอ่ะ
โอ้โห
อื ม ติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้อ่า
ไปสุดนะครับ
เอาบางนาไปลองกันนะครับ แต่ตอนแรกว่าจะเอาอ่าฮิโรต้าไปลองนะครับเลยตัดสินใจไม่เอาดีกว่า
ว่าแต่ต้องเอาไป
เพราะว่าพวกนี้ มีงานด้วยนะครับก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่านะครับผม จะง่ายดี
นี่นะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
อ๋อ เดี๋ยวน้ำมันหมด เดี๋ยวน้ำมันหมด
อ่ะโอเคนะครับผมก็สวัสดีครับ
อ่า เดี๋ยวปิดคลิปก่อน ก็โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ